กล้องไหนครับพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับ
<laughs>
ทำเสียง
นี่นะคะจะเป็นคนแก่ของเรานะครับผมใคร
ใช่ไหม สวัสดีครับ
นะครับใครอยากดูพี่ก๊อฟนะครับตอนปนะครับป.2นะครับก็สามารถไปดูที่พี่ก๊อฟรายการซุปเปอร์เทนได้นะครับผมก็น่ารักนะครับ แล้วก็ไปออกความสามารถนะครับ
อืม อืม
มีความสุขอยู่
นะครับผมตอนนี้พี่ก๊อฟก็อยู่ม.4 แล้วนะครับกำลังแกะรองเท้าอยู่เลยนะครับผม นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับเราขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยกันคนที่ช่วยเราที่ช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับของงาน handmade นะครับผมคือนะครับจะเป็น <laughs> นะครับจะเป็นงานฝีมือนะครับผมเป็นจากฝีมือพี่ก๊อฟซุปเปอร์เทนนะครับผมพี่ก๊อฟนะครับเป็นคนแกะทุกคู่เลยนะครับ
ไอ้ผมเล่นมุกอยู่ข้างล่างคนเดียวก็พอ
ว่าอะไรพูดเลย
นะครับผมนี่
ว่าอะไรว่าอะไร
เดี๋ยวพี่ก๊อฟโชว์รองเท้าหน่อยเลยพี่ก๊อฟ
เรา
เป็นพี่ยังไงไม่รู้ว่า
เราพูดว่าอะไรตะกี้
อะไร
โชว์รองเท้า
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
อะไรโจอะไรต่างๆเลย
รองเท้าพูดอะไรนะ
ลายอะไรลายอะไรลายอะไร
นี่นะครับผมนี่คือที่พี่ก๊อฟ
อันนี้ของใครนะอันนี้ของใครนะ
เอาไปก๊อฟไป
ของพี่ตรงพี่ของพี่
อ๋อ ลองตาอันนี้มีเจ้าของใช่ไหมกิงถึงก้อนมีไก่อะไรลง ทำไมไก่เหรอ
นะครับผม
เอาเรามา
ตัวนี้เดี๋ยวน้องเก่งโชว์แป๊บนึงนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่พี่ก๊อฟแกะนะครับเพิ่งเสร็จนะครับผมที่เล็ก
เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับผมสำหรับ
พิกเลต
พิกเลตพิกเลต จะเป็นลายพิกเลตนะ
พิกเลตนะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวเบอร์9ตัวเล็กสุดของเรานะครับผมแต่ว่า
8 ครึ่ง
อ๋อเป็นเบอร์8 ครึ่งนะครับจะเล็กสุดนะครับ8 ครึ่งนะครับเทียบกับรองเท้าผ้าใบจะเป็นเบอร์
นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นเบอร์10 ครึ่งนะครับหรือเทียบกับรองเท้าผ้าใบก็จะเป็นเบอร์42ก็ใส่ได้เบอร์43ก็ใส่ได้เบอร์44นะครับผมก็ใส่ได้นะครับนี่นะครับลายนี้นะครับผมพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับตอนนี้พี่ก๊อฟก็นั่งอยู่ข้างหลังของผมนะครับผมนี่นะครับคนแก่นะครับผมจะเป็นพี่ก๊อฟเลยนะครับผมนี่นะครับคนแก่ใครนะครับผมที่ยังไม่ค่อยรู้จักก็สามารถไปดูนะครับผมได้ในรายการซูเปอร์เทนเลยนะครับ
สนใจฮะสามารถ inbox พี่ลีลาบอกเสียงไม่ไหวแล้วจริงๆสงสาร ไม่เป็นไรพี่เสียงก็เหมือนความรัก
เจ็บไม่ตายก็ไม่จำ ไปละเหงา
ไม่ใช่ครับผมคนที่แกะนะครับผมจะเป็นพี่ก๊อฟซูเปอร์เทนนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมนะครับขออนุญาตปรับมุมกล้องนะครับ
ใช่
นี่นะครับผมพี่ก๊อฟนะครับผมก็จะเป็นคนแกะนะครับผมนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมใครที่ไม่ค่อยรู้จักพี่ก๊อฟนะครับผมก็สามารถไปดูได้ในรายการซูเปอร์เทนเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ก๊อฟแกะรองเท้าต่อนะครับผมแล้วก็กลับมาที่ผมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพวกเราทั้ง3คนนะครับผมก็ให้พี่ก๊อฟแกะรองเท้าไปก่อนนะครับก็พวกเราทั้ง3คนนะครับผมก็ค่อยเจอกันโอกาสหน้านะครับผมก็ค่อยเจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ บ๊ายบายครับ